สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาบ้านป๋าหลีครับ
ครับ
มาชม นก เด็ดๆนะครับ เจ้านี้ก็ สุดยอดนกนะครับ การคัดนกของแกอย่างนี้เลยครับ ผมเอาไปหลายตัวแล้วก็คือผ่านนะครับ ผ่านทุกตัวที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ไปก็คือ เป็นนกที่มีคุณภาพพอสมควรนะครับ ว่ายังไงก็คืออย่างนั้นไม่ไม่โกหกกันนะครับ อ่ะ วันนี้จะมาจัดเจ้าอ่างนะครับ อ่างของแกตัวไหนตัวไหนตัวนี้นะอ่าตัวนี้ครับ อ่างตัวนี้อ่าก็เป็นนกต่อได้เนาะอ่าต่อได้แล้วอ่า
ต่อได้ครับ ถ้าเป็นนกฝึกฝึกหลักไปฝึกไปฝึกเอง
อ่าฝึก ฝึกมาแล้ว
ฝึกแล้ว
อ่าฝึกมาแล้วติดเคยติดนกมาแล้ว แต่แกไม่ค่อยได้ออกนะครับ นกต่อเยอะ อ่า นกต่อแกเยอะก็ผัดกันเล่นนะครับ นี่
หลาย
นี่อย่างนี้ครับ ก็ ลงคอนเลยครับเนี่ย คึกคึกจัดแล้วนะครับ
ฝึก
เอ่อคึกจัดลงคอนก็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 แล้ว ครับ ก็มีนกหลายอย่างนะครับ มีตัวไหนบ้าง ตัวไหนที่จะแบ่งได้
แบ่งได้กับ
อ่า
ตีดาวตัวนี้แหละพ่อพ่อแบ่งได้อยู่ครับ
อ่าตัวอื่นล่ะ
ตัวอื่นมันกับบ่มีตัวแบ่งมันเป็นนกฝึกครับนก
อันไหนตัวไหนนกต่อ นกต่อเด็ดเด็ด
นกต่อก็มีตัวนั้นตัวนึง
เออ
มันเป็น
กับกับตัวไหน กับตัวไหน
ตัวนี้แหละ
เออตัวไหน
ตัวนี้เป็นนกแคะ
อ่า
นกแคะเนี่ยครับเนี่ยนกฝึกต่อซื่อๆหรอครับ
นกแค่นกแค่นี้นกตัวน้อยๆบ่นกแค่
บ่บ่หน่อยครับ
นี่ตัวนี้
มันแคะมันต่อได้อยู่แต่มั้น
โอ ต่อได้อยู่อืม
ไทยขนนกไทยขนนะครับเนี่ย
โอ้ถ่ายขนเนาะ อืม อ่าช่วงนี้นกถ่ายขนนะครับ
พวกนี้นกฝึกครับ
อ่าตัวนี้ ตัวนี้นกฝึก
ลูกฝึกครับฝึกตรงไหน
ฝึกได้กี่ครั้งแล้ว
ได้สองสามได้ตัวสองตัวเนี่ยครับเนี่ย
เออในตัวสองตัวตัวนั้นเดี๋ยวครับ
บอก
อ๋อผสม
บอกลูกผสมแต่มัน
ตาเออตาขึ้นต้องแฉะแฉะป๋า
เอาตามันตัวครับ
ตาโซเออโดนเหยี่ยวอืมครับ
เยียวเด้อครับ เยียวตาบอดเลยนะ แต่กับต่อได้ดีอยู่ครับ
อ่าก็ ครับก็มีมากมายหลายอย่างนะครับ ก็มีนกต่อตัวไหนเด็ดที่สุดให้ผมดูหน่อย อยากจะชมนกเด็ดอ่า อ่ะ
ตัวนี้ครับตัวนี้ ได้ยี่สิบกว่า
ก็ อันนี้ครับ ตัวนี้ก็ถ่ายขนอยู่ครับ ตัวนี้เฉลยยี่สิบขึ้น
ยี่สิบขึ้นแล้วก็นกต้อลักครับตัวนี้
ครับ ยี่สิบขึ้น นกต่อหลักนะครับ ดูดูหุ่นนะครับ ดูหุ่น ดูหุ่นไม่ไม่ตัวใหญ่นะครับเป็นตัวนกตัวเล็ก
เล็กๆครับ
อืมแต่ อ่าเฉลยก็พอสมควรนะครับ
พอสมควรอยู่ครับ
เอ่อพอได้เฉลยเยอะๆหน่อยแกก็แบ่งไป เอ่อนกต่อก็ฝึกมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ
ตอนนั้นก็เป็นนกฝึกกันครับ
เอ่อตัวนั้นก็นกฝึกอืม มีมากมาย
ท้ายขนอยู่ตอนนี้
ริวตันมีบ่ริวตัน
มีตัวมันเป็นนกไม้ครับ
ไหนไหนตัวใหม่ริวตัน โอ
ตอนนี้นกไม้ครับตัวไม้นั่น
้ ใหม่จะจักมือแล้ว
ไม้ได้เดียนเนี่ยครับ
โอ้แต่ว่าตันแน่นอน
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับสองร้อยบ่
บอสพุ่นก็ได้ครับประมาณพุ่นแหละครับ
ถึงสองร้อยบ่ เอา
ผ่านแน่นอนแต่ว่านกไม้ครับนกไม้
โอเคครับ อ่าก็ อ่าก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศร้าเป็นพะเนียดเป็นดินดำข้าวขัด และนกต่อจวดๆนะครับ อ่าเป็นนกต่อนกฝึกนกใหม่มีหมดนะครับ ถ้าอยากได้ อ่าโทรมาหาจักรพงศ์ได้นะครับทักทางแชทมาเลยอ่าแฟนเพจ Facebook นะครับอย่าลืมติดตามนะครับ TikTok จักรพงศ์ก็มีนะครับอ่า ติดตามได้หลายช่องทางนะครับ อ่าถ้าตรงอันไหนอ่าถูกอกถูกใจก็แชร์ให้อ่าพี่น้องชาวนกเขาเราได้ชมนะครับอ่าอันไหนที่ไม่เหมาะไม่ควรที่พูดจาไม่เพราะก็ต้องขออภัยนะครับอ่าว่า อ่าไม่ถูกหูท่าน ไม่ถูกหูทุกคนแล้วครับ มันก็ต้องอ่ามีถูกมั่งไม่ถูกมั่งนะครับอ่าลูกพ่อคนละพ่อละแม่นะครับ ก็ อ่าอาจจะผิดหู เพราะว่าพูดไม่เพราะเป็นบางครั้งนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ นู่นนะครับนกมากมายนะครับอ่าอยากได้แบบไหนสไตล์ไหนบอกจักรพงศ์ อ่าเดี๋ยวจักรพงศ์ จะคัดสรรให้นะครับอ่าผ่านมืออาจารย์ต่างๆหลายคนนะครับ ก็ คงจะ โอ้ผ่านมือมาหลายคนนี่ก็ต้องได้รับผ่านการเล่นมาแล้วนะครับ ก็เข้าใจว่าแก เอ่อสุดยอดฝีมืออยู่แล้วครับ สายนกเกิดมาก็อยู่กับนกเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าคนชอบเนาะเหมือนจักรพงศ์นี่แหละครับอชอบเห็นตาเห็นอะไรเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก จนโตก็ มีความผูกพันนะครับกับนกต้อง ถ้าคนไม่ชอบคนไม่รักก็ทำไม่ได้หรอกครับ มันไม่ไม่ ไม่ใช่สไตล์เขา มาเลี้ยงก็ปล่อยให้ตายนะครับ ปล่อยให้อดน้ำอดท่าไม่รู้จัก ว่าจะดูแลแบบไหนโอเคครับ ท่านไหน สนใจ อยากจะเลี้ยง อยากจะ ศึกษาก็โทรคุยกับจักรพงศ์ได้เลยโดยตรงนะครับ ให้ความปรึกษา แล้วก็ ให้ความ กระจ่างได้นะครับ ว่านกแบบไหนเป็นแบบไหนครับตอนนี้ก็นั่งฟังนกนะครับว่า ตัวไหนขันยังไงนะครับ ก็ วันนี้จะมาแบ่งนกกับปลาหลีไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับอ่ะโอเค วันนี้ก็คุยมานานพอสมควรครับ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับ ที่สั่งดินดำสั่ง ผักเสี้ยนผีสั่งเศร้าสั่งพะเนียดนะครับ สั่งข้าวขัดสมุนไพรหรือ จะเป็น ดินดำผสมสมุนไพรจักรพงศ์นะครับเศร้าพะเนียดนะครับ ทักไปเลยในเพจนะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับ ถ้าเห็นรูปหน้าจักรพงศ์ไม่นั่นนะครับ เป็นลูกชาย เป็นแอดมินอยู่นะครับ ก็ทักกับเขาได้เลยนะครับ ไม่ ก็จักรพงศ์เป็นคนส่งเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างอยู่ใน เครือข่ายเดียวกันนะครับ ก็โอเค ยังไงก็สนับสนุนลูกหลานบ้างนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสานครับ พี่น้องชาวกัมพูชา พี่น้องชาวสปลาวนะครับ ที่ให้ความเมตตา สนับสนุน พะเนียดเศร้า แล้วก็ ดินดำนกเขา ดิน ดินดำผสมสมุนไพร ธัญพืชผสมสมุนไพรนะครับ นกเขาจักรพงศ์นะครับ ให้ความเมตตามาตลอดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ จวดครับ